ผัดกุ้งปลาหมึก ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆหอมค่ะหอมหอม ไปดูวิธีทำวิธีผัดกันเลยค่ะ ค่ะอันนี้คือรากผักชี รากผักชีจะเอามาตำใส่พริกไทยแล้วก็ใส่กระเทียม ผัดปลาหมึกกับกุ้งค่ะ ปลาหมึกกับกุ้งผัดรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ อันนี้เสียวไปตำเนาะค่ะตำผสมกันสามอย่างจะเสียวมาผัดนะคะ รากผักชี พริกไทยกระเทียม เสียวไปตำเนาะค่ะ หอมกระเทียมพริกไทย ตำใส่รากผักชีสีสิประมาณนี้แหละค่ะ ที่ออกดำๆหน่อย แต่ว่าหอม ผัดแล้วเอาไปกินกับข้าวคลุกกับข้าวหอมกระเทียมพริกไทย เนี่ยค่ะตำแล้วก็สิได้ประมาณนี้ บ่ค่อยแหลกปานใดค่ะเอาแบบนี้แหละ อันนี้คือปลาหมึกค่ะ อันนี้คือกุ้ง รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราตำแล้วเนาะค่ะที่โขลกแล้วสิเอามาผัดใส่กันค่ะ ราก ให้มันเปื่อยแป๊บนึงกลิ่นมันแห้ง ผัดไม่ใส่น้ำมันเยอะค่ะ ใส่น้ำมันนิดเดียว คั่วให้หอมเฉยๆ บ้านนี้ไม่กินมัน เสียงนกพิราบ ถ้าไม่เปิดเครื่องกินก็แบบนี้แหละ ต้องทนฉุนเอา ผัดกุ้งปลาหมึก รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดปลาหมึกกับกุ้ง ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ หอมหอม กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ อร่อยค่ะ จบคลิปแค่นี้แหละค่ะ ทั้งไทยทั้งลาวสำหรับคนที่ฟังภาษาอีสานไม่ออกก็จะเป็นภาษาไทย ผู้ใดอยากกินก็เอาไปเฮ็ดกิน ใครอยากทานก็เอาไปทำกินเองได้นะคะตำรากผักชี แล้วก็กระเทียมพริกไทย แล้วก็เอามาผัดใส่ปลาหมึกใส่กุ้ง ใครชอบน้ำมันเยิ้มก็ใส่น้ำมันได้ อันนี้เราใส่น้ำมันนิดเดียวค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ